สุขบัญญัติแห่งชาติ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ของคนไทย สุขบัญญัติข้อที่ 1 ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด สุขบัญญัติข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง สุขบัญญัติข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย 1. ฝ่ามือ ถูฝ่ามือ 2. ฝ่ามือ ถูหลังมือ และนิ้ว ถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือ ถูฝ่ามือ และนิ้ว ถูซอกนิ้ว 4. หลังมือ ถูฝ่ามือ 5. ถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้ว ถูขวางฝ่ามือ 7. ถูรอบข้อมือ สุขบัญญัติข้อที่ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด สุขบัญญัติข้อที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ สุขบัญญัติข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น สุขบัญญัติข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ สุขบัญญัติข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี สุขบัญญัติข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริง แจ่มใสอยู่เสมอ สุขบัญญัติข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม อย่าลืมแยกขยะก่อนทิ้งนะคะ สุขภาพสดใส ใส่ใจสุขบัญญัติ